โอ้โห ลายแห่มวลมวลครับพี่น้องครับ ลายแห่มวลมวลครับผม สวัสดีทุกทุกท่านครับมาชมกันต่อนะครับผมตอนนี้ นะครับเจ้าสมบัติเมียเนี่ย อีซูเดกาของเสียพัฒนาครับ มาถึงแล้วครับเดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุ นะครับ รถเกี่ยวข้าว เกษตรพัฒนาครับติดลม สองวันสองคืนแล้ว พิกัดที่ บ้านเพียรามครับตำบลเพียราม อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สายจวดครับ สายจวดบรรทุกข้าวผ่าน เจ้าแรงน้อยค่อยๆดันครับ วันนี้ออกงาน เตรียมตัว เตรียมตัวลงเทรลเลอร์นะครับ รถเกี่ยวอยู่ด้านนู้นครับ
โบไว้
ฮะ
พื้นแพร่
แพ้ยัง
เต้น
อ๋อโดนแตนต่อย
เอื้องขึ้นเลย
โอ้
ว่ามึนหนาเลย
ยายา
กินเรียบร้อย
กินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
กินยาแก้แพ้แล้ว นี่ตัดกำลังคู่ต่อสู้ไปหนึ่งแล้วครับช่างป๊อป โดนแตนต่อยอยู่ที่ ตำบลตำบลอ่า
เสือเสือไปเบิ่งเสือเสือกับเสือ
ตำบลตะแสง
โอ้
เสือหมอบบ่
เอาอยู่ว่าขัง สักหลัง สวยงามผมเลยมาขัง อนุรักษ์อนุรักษ์
อ๋อ นี่ครับ ห้าขุนพลรถบิน บวกอีกหนึ่งเสียสุดหล่อ นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ นะครับ ทีมงานกำลัง ปรึกษาหารือกันครับ ก่อนลงเทรลเลอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมงานรถเกี่ยวข้าวครับ มายืนดูรถวิน รถเกี่ยวมาดึงแล้วไม่ขึ้นแบ็คโฮมาดึงแล้วไม่ขึ้น ถึงมือรถวินครับ สภาพพื้นดินนะครับค่อนข้างอันตรายเนื่องจากว่า ทางด้านเจ้าของนานี่เขามีการปรับพื้นนาครับ ดันหน้าดิน ดินก็ยังอยู่ที่เดิมนี่แหละ แต่ว่าปรับใหม่ครับ เอาช่างเว้ยเมื่อไหร่จะลงครับนี่
รอรออันนี้ครับ
รอ
คุยกับเจ้าของรถ
อ๋อเจ้าของรถจะไม่มา
ครับมาแบบงมปลางมดงมาเลย
อ๋อเราคือ เราเนี่ยตั้งใจจะมาช่วยอย่างดี
ครับผม
รอรอเจ้าของเจ้าของรถก่อน
ครับจักคนไหนล่ะคือว่าเขาจะนู่นครับ
อืมเผื่อแกได้รถเนาะ
ครับผม
แต่เราตั้งใจว่าจะมาช่วยเต็มที่
ครับผม ลาบ่ลากะลุยก่อนครับ
สโลแกนมาอย่างไรก่อน
บ่ขึ้นบ่เงินครับ
อ่าบ่ขึ้นบ่เงิน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
พอเป็นคนโทษ
ครับ
คนอยู่ผ่านไปรถขั้นพุ่นอยู่บ้าน
ครับ เบิดไปจักบาทแล้ว เอาความจริงเอาความเบิดไปจักบาท
อะไร หัวยั่งเนี่ยล่ะไม่ข้อไม่ค่อยเจ้าของ
โอ้พ่อมีเป็นโคนะ
ไม่ข้อเรามันดึงบ่ได้ก็เลยเมียบเมียบไปไว้
เออ ต้นไม้อยู่บ้านนี่ตัดได้บ่พ่อต้นนี้ เอาเฮ็ดจังได๋สื่อสารได้พ่อ เพิ่นรถเพิ่นติดรถเฮา
อ่ะตกลงกันเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็จะทำการแสดงนะครับ สำหรับทีมรถวิน
เออมันคนละแนว
ปลด safety ครับผมขึ้นไปแล้วครับเสื้อสีแดงๆเสียพัฒนาจัดให้
ครับครับ
ลองลองเดาให้เบิ่งนะ
ฮะ
เดาให้เบิ่งมึง
ผมเป็นคนเชื่อคนง่ายหรอกนะวะ
เจ้เห็นบัดนี้บ่ให้มาได้เห็นแอลดีบัดนี้
โอ้ยเขาโทรมาแล้วครับบางนึง
ว่าจังไหนล่ะ
อยู่ตรงไหนของโลก
อ่า
ที่เก่าที่มานอนรอว่าซั่นเอ้าไปทำอะไรอยู่ที่นู่นเขามา
ระวางไหนบัดนี้
เดี๋ยวคุณจะกลับไปกินข้าวกับฉันไหมเขาว่า
อ่า
บ่ต้องทา
กินเลย
เอาครับครับ
อืม
เดี๋ยวสิถอยสักหน่อยนึง
ตัดไปเลย แต่ไม่ได้ขอเจ้าของหรอก เป็นอย่างพอรับผิดชอบเอง
ครับพ่อครับ เพิ่นก็สิเห็นใจเฮาอยู่ดอกเนาะ
ถ้ามีบ่เห็นใจก็ คนคนเฮาเนาะคนพาใจกันบ่ได้
ครับ คนกันผมคนจ้าง
กลางบันไดเรียบร้อย
เออ
เอาแล้วครับ
ดีแท้
มือขวามือซ้ายขึ้นไปแล้วครับผม ช่างต๋องช่างบอย
เป็นลงนั่นลงเน็ตคนตัวบัด
คันหาเบอร์โทรพ่อๆครับกดเขาเลยครับช่องตี๋เล็กสายมันครับมีทุกคลิปพ่อ เบอร์โทรนี่
ปิดไฟสิเฮ้ย
เบอร์เมียผมยังจำไม่ได้เลยจำเบอร์โทรรถวินไหน
เดี๋ยวให้ลูกมันจะเล่นลูก
ครับแล้ว
ลูกของมา
ครับ อืม
ลูกของฉันมาหอดมือเจ้าของเขาแท้
ครับ
เขากำลังมาอยู่จังจังจังบอกเขา
ลงเทรลเลอร์ครับ ช่างต๋อง วันนี้นะครับ เกษตรพัฒนาคันนี้เป็นหนึ่งในสามคันที่ ทำการกู้ คันนี้เป็นคันที่สาม คันนี้นี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดในลักษณะที่ หน้าทิ่มตูดเชิด ลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะ กู้ยากกว่า หน้าเชิดตูดทิ่มนะครับ รับรองว่ามันถูกใจพระเดชพระคุณแน่นอนครับสำหรับ เกษตรพัฒนาคันนี้ ติดมาสองวันแล้วครับรถแบคโฮรถเกี่ยวข้าวมาดึงดึงไม่ขึ้น จนต้องถึงมือรถวินนี่นะครับ ไปแล้วครับสลิงเส้นใหญ่ครับเป้าหมายนู่นเลยครับต้นไม้ใหญ่
คนละคนละคนละสิบเมตร
คราวนี้เราจะเห็นต้นไม้โค่นหรือว่าจะเห็นรถเกี่ยวขึ้นจากโลมก็ได้ลุ้นกันแล้วครับ
เฮ้ย มันโมเมน
งานแรก เราจะเห็นสองหนุ่มนี่มอมแมมแล้ว งานสองว่ามอมแมมอีกแล้วครับ งานนี้รับรองว่าหนักกว่าเดิมครับ แต่ถึงยังไงก็ตามจะหนักแค่ไหนครับ เราก็ไม่ยอมแพ้ แมนบอสังอุ้ย
แม่นครับ อย่าลืม
ย้ำ
อย่าลืมนะครับ พี่น้องครับ
ย้ำอีกสักรอบหนึ่ง
เอ่อ ติดลม ตกสระตกคลอง สร้างอุ้ยซอยได้ครับผม ศูนย์แปดเจ็ดแปดเจ็ดสี่เก้าเก้าแปดเจ็ดครับผม อย่าลืมนะครับพี่น้องบ่ขึ้นบ่เงินครับ
เออคำนี้แหละครับ คำนี้แหละ สะกดใจพี่น้อง ทั่วประเทศเลยครับไม่ขึ้นไม่เอาตังค์ เป้าหมายต้นไหนช่างอุ้ย ต้นใหญ่เลยบ่ เราจะดึงให้โค่นหรือว่าดึงให้รถเกี่ยวขึ้น <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับ สลิงเส้นนี้จะไปผูกที่ต้นนู้นครับ น้ำหนักรถเกี่ยวก็จะไปอยู่ที่นู่นแหละ ถ้ารถเกี่ยวไม่ขึ้นต้นไม้ก็โค่นมีสองอย่างครับ ไปแล้ว ห้าขุนพลรถวินบวกเสียพัฒนา สลิงเส้นนี้มีความยาวห้าสิบเมตรครับ นี่ทีมงานรถเกี่ยวข้าว ลากกันมาสองวันครับ
กินข้าวลิงครับข้าวลิง
กินข้าวลิงสองวัน
นี่ช่างใหญ่เนี่ย จับรถเกี่ยวเนี่ย เกี่ยวด้วย
เครื่องนี่ติดได้ปกติเนาะ ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าขึ้นมายืนอยู่ข้างบนไม่ได้เท่านั้นเองเนาะ ตอนนี้เวลาก็ใกล้ค่ำแล้วครับ ช็อตเด็ดๆนี่มันมักจะเกิดตอนมืดครับผม ตอนที่มันมองอะไรไม่เห็น ช่างอุ้ย ทำยังไงแล้วจะมองเห็นนี่ ช็อตเด็ดนี่มันมักจะเกิดตอนมืดนะ
ไปสายไปสายครับ
ไปฉายเปล่า
พอสั่นกับแป้วเสื้อไปดึงตะเวนขึ้นจังหวะ
<laughs> ช็อตดุเดือดนี่เรามักจะมองไม่เห็นรถเกี่ยวนะครับ กู้กันตอนดึกซะส่วนใหญ่ ทีมงานกลัวต้นไม้หักมีสองอย่างครับถ้าต้นไม้ ต้นไม้ไม่หักรถเกี่ยวก็ขึ้น ถ้ารถเกี่ยวไม่ขึ้นต้นไม้หักมีสองอย่าง
เก่าแก่แล้วต้นนี้
ต้นไม้สิบปีได้แล้วมั้งนี่ เกินสิบปีบอก
เกินแน่นอนสิบปี ต้นใหญ่ด้วยนะครับ
เป็นร้อยปีเลยบ่ โอ้ แต่รุ่นปู่ย่าตายายเลยนี่เนาะ
มาเห็นเลยเนาะต้นนี้
โอ้
ดูสิว่ารากของต้นไม้นะครับกับดินที่ดูดรถเกี่ยวไว้นี่ใครจะเหนือชั้นกว่ากัน
เคยนะ
ช่างอุ้ยวางแผนนะครับทีมงาน ช่างหมิงไปแล้ว เอามีดไปตัดต้นไม้แล้วครับ จะทำไม้หมอนลงไป รถจะไปยืนอยู่ตรงไหนช่างอุ้ย
มองล่มๆหมดละ
รถจะไปยืนอยู่ตรงนู้นโอ้โหเราได้ดูกันอีกแล้วครับ ท่าพิสดารนะครับของคันนี้ ท่าที่ประทับใจที่สุดก็คือท่าเหินเวหาครับสำหรับรถวิน <laughs> รถ รถวินติดลมก็เห็นแล้วเหินไปหาก็เห็นแล้ว เหลืออะไรที่ยังไม่เห็นบ้างช่างต๋อง
อันนี้มาหมดแล้วโจน
อาหางหักก็เห็นแล้ว <laughs> สลิงคงสลิงขาดนี่เห็นหมดแล้ว
ประสบการณ์โชคโชนครับคันนี้ไม่ต้องห่วงครับออกงานทีไร
แรงน้อยค่อยๆดัน
คือว่าตำนานยังมีชีวิต
น้ำมันหมดก็เห็นแล้วด้วยเนาะคันนี้ปีที่แล้วนี่
เกี่ยวคูโบต้า
เออเติม <laughs> เติมห้าร้อยตลอดทั้งปีเนาะ <laughs> ประหยัดน้ำมันมาก
เออบอย
โอ้โอ้โอ้ลง
เฮ้ยรถเขาเว้ยโอ้ย
ลง ไปเลยครับ ช่างหมิง ช่างหมิงเห็นยัง
เลยจูดจูดแบบนี้ไม่ได้ครับจูดอย่างเดียว
ไปเลยลุยไปเลย
อ่ะไปแล้วครับ
เราจะลงหมองไหน
ต้นยูคาลิปตัส
ลงนี้ได้เหรอ
อีกท่อนครับมาแล้วเสียพัฒนา หนีเมียมาช่วยราชการครับ ฝั่งนู้นครับไปตรวจเช็ครถกระบะครับ ต้นยูคาล้มทับเมื่อกี้ เสียหายหรือเปล่า เป็นยังบ่ล่ะ
บุบอยู่
ครับครับตัวนั้นที่บอกไหม
โดนบังโคลนครับ
โอ้นั่นบ่บุบตรงนั้นบ่
บังโคลนครับบุบหน่อยครับ
โอ้นี่ครับ
ใช้จะ
บุบนิดนึง
จองรถเกียวอยู่ไหนครับเทเลอร์ออกให้นะครับเทเลอร์ เทเลอร์ออกเลยครับเดินหน้าแน่จัง
ช่างมิงนี่ขวาไว้ไม่ทันครับ มันมา มันมา
ไปแล้วคุณก่อน
ขวาต้นไม่ทัน นะครับ เอาจับดีๆเด้อต้นนี่เด้อมันเอียงมาอีกแล้วเด้ ไปแล้วครับ ในช่วงนี้ก็จะระดมท่อนไม้ นะครับ โอ้นี่ยาวแล้วสิบเจ็ดนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวเรารอชมปฏิบัติการในช่วงต่อไปแล้วกันครับ ปฏิบัติการในช่วงต่อไปรถวินเดินเข้าพื้นที่นะครับ เกี่ยวสลิงแล้วก็ดึงเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยชมกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่สวัสดีครับ